สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ หลังจากเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 นะครับ ปรากฏว่าพรรคก้าวไกลได้เป็นที่ 1 จัดตั้งรัฐบาลนะครับ พรรคเพื่อไทยเป็นอันดับ 2 ครับ ผมก็เสร็จภารกิจในการ ติดตามคณะขับเคลื่อนพรรคเพื่อไทย แล้วก็จบลงแล้ว แล้วก็มีความตั้งใจว่า อยากจะอ่านหนังสือเล่มนี้ ให้กับคนไทยทุกคน ได้ รู้จักท่านนายกทักษิณ ถ้าเกิด ไม่เกิดการรัฐประหารถึง2ครั้งนี้คนไทยหายจนแน่นอนครับ ผมก็จะมาอ่านหนังสือเล่มนี้ในบทที่2ต่อนะครับทักษิณ คนไทยหายจนเสียดายไม่ถูกปล้นเสียก่อนนะครับ ก็วันนี้ก็ <coughs> วันอังคาร 16 พฤษภาคม 2566 ครับ มาดูตรงนี้เริ่มบทที่2เลยนะครับผมค้นพบว่าหากปราศจากทุนวงเล็บแคปิตอล คุณไม่มีทางรวยหรือประสบความสำเร็จได้ <coughs> ทุนนิยมหมายความว่า คุณต้องมีทุนจึงจะประสบความสำเร็จแต่คนยากจนไม่สามารถเข้าถึงทุนนะครับ บทที่2ครับบทที่2เรื่องเป็นแบบนี้ ทำไม ผม ถึงเข้าสู่การเมือง ผม คิดว่าคงเป็นเพราะพ่อ ของผมได้ทำในสิ่ง เดียวกันนี้มาก่อนและมันทำให้ผม ได้รับรู้การดำเนิน ไปของการบริหารประเทศผมได้เห็นด้วยตาของผม ถึงการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างคนที่มี กับคนที่ไม่มีผมเห็นคุณค่าของเงิน และเห็นว่ามันยากลำบากแค่ไหนสำหรับคนส่วนมาก ที่จะได้มันมา และที่สำคัญที่สุด <coughs> ผมได้เห็นว่าการเมืองของไทย ถูกจัดการอย่างไร ตลอดเวลาที่ผ่านมามันถูกจัดการโดยวิถีทาง ของชนชั้นที่สูงกว่าเสมอ ผมไม่เคยสบายใจกับสิ่งนั้นแม้ว่าตอนนั้น ผมจะมีอายุเพียง15ปีผมก็ได้สัมผัส ความรู้สึกนั้นได้ ผมคิด ในใจว่าสักวัน ที่ผมมีโอกาสผมจะเปลี่ยนแปลงความไม่เท่าเทียม นั้นให้ได้ แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาอย่างรวดเร็วผมมาจากชนบท ของไทยเกิดที่อำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ และโตในหมู่บ้านที่สันกำแพงจนถึงอายุ15ปี หลังจากนั้นผมก็ย้ายเข้าไปอยู่ในตัวเมือง อำเภอเมืองเชียงใหม่เพื่อเรียนหนังสือที่โรงเรียนมงฟอร์ต เซ็งแซ่คูคนปู่ทวดของผม ท่านเป็นชาวจีนแคะ อพยพมาจากกวางตุ้ง ถึงสยามประเทศในช่วงทศวรรษปี 1860 หรือพ.ศ. 2403 ก่อนที่จะมาตั้งรกรากที่เชียงใหม่ในปี 2451 ท่านมีลูกชายคนโตชื่อเสียงแซ่คู ซึ่งเกิดที่ จังหวัดจันทบุรีในปี 2433 ได้แต่งงานกับหญิงไทยชื่อแสงสมณะ ให้กำเนิดบุตรชายคนโตชื่อศักดิ์โดยศักดิ์เป็นคน ที่นำนามสกุล ไทยมาใช้นั่นคือชินวัตร วงเล็บหมายความว่า ทำดีเป็นนิจ ทำดีเป็นนิจนะครับ ในปี 2400 มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับแฟนรายการครับ Does good routinely ออกเสียงถูกหรือเปล่าเนี่ย routinely ถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ในปี 2481 ในช่วงนั้น เกิดกระแสการต่อต้านคนจีนในยุคของจอมพลป.พิบูลสงคราม จึงมี อีกหลายคนในครอบครัวนำนามสกุลชินวัตร ไปใช้กันอย่างกว้างขวาง พ่อของผม ชื่อเลิศชินวัตร เกิดที่เชียงใหม่ในปี 2462 แต่งงานกับคุณแม่ยินดีระมิงวงศ์ เมื่อถึงปี 2511 พ่อเข้าสู่แวดวงการเมืองได้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่ และเป็นผู้นำพรรคเสรีที่ยุบไปแล้ว ก่อนจะอำลาการเมืองในปี 2519 คุณปู่ของผม ได้ทำงานสร้างฐานะจากการเป็นนายหน้า เก็บภาษีวงเล็บ tax farming ภายหลังครอบครัวคูหรือชินวัตร จึงก่อตั้งชินวัตรไหมไทยขึ้น ก่อนจะก้าวเข้าสู่ธุรกิจการเงิน การก่อสร้าง และพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ พ่อเปิดร้านกาแฟปลูกส้มและดอกไม้ ในอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ และยังเปิดโรงหนัง2แห่ง เปิดปั๊มน้ำมัน และเป็นตัวแทนขายรถยนต์และจักรยานยนต์ ในตอนที่ผมเกิด วันที่ 26 กรกฎาคม 2492 เป็นช่วงที่ครอบครัวชินวัตรถือว่าพอจะมีฐานะ มีความมั่นคงทางการเงินโดยสามารถปักหลัก ปักฐาน และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในจังหวัดเชียงใหม่แล้ว ผมเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 10 และเข้าเรียนที่ โรงเรียนนายร้อยตำรวจในภายหลัง เมื่อจบการศึกษาในปี 2516 ผมเข้ารับราชการ ในกรมตำรวจ หรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติในปัจจุบัน ผมคิดว่า ที่ผ่านมาผมโชคดีในหลายๆเรื่อง เพราะครอบครัวผมพอมีฐานะวงเล็บ เมื่อเทียบกับครอบครัวอื่นในละแวกเดียวกัน อันนี้ก็เป็นรูปท่านนายกทักษิณนะครับ ก็ต้องขอบคุณ หนังสือทักษิณชินวัตรคนไทยหายจนเสียดายถูกปล้นเสียก่อน ต่อนะครับ <coughs> ทำให้ผมสามารถไปเรียนต่อที่อเมริกา ผมจบปริญญาโทสาขากระบวนการยุติธรรมหรือ Criminal Justice จากมหาวิทยาลัย Eastern Kentucky ในปี 2518 และอีก 3 ปีต่อมาผมก็ได้รับปริญญาเอกสาขาเดียวกัน จากมหาวิทยาลัยแซมฮูสตัน สเตทในมลรัฐเท็กซัส ผมทำวิทยานิพนธ์เรื่อง An Analysis of the Relationship Between the Criminal Justice Education Process and the Attitude of the Student Toward the Rule of Law แปลเป็นภาษาไทยนะครับ การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่าง วิธีการ ศึกษากระบวนการยุติธรรมของทัศนคติ ของผู้ศึกษาต่อ หลักนิติธรรมครับ ผมแต่งงานกับคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ลูกสาวของนายพลตำรวจ ในปี 2523 ซึ่งในขณะนั้นผมได้คิดจะเริ่มเข้าสู่การเมืองบ้างแล้ว เพราะช่วงที่ผมอยู่สหรัฐอเมริกาผมได้มีโอกาสเรียนเกี่ยวกับปรัชญาของ กระบวนการยุติธรรมหรือ Philosophy of Justice ผมอ่านงานเขียนของนักวิชาการหลายคนซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้ผม อยากทำอะไรให้สังคมมากขึ้น พอกลับมาเมืองไทยผมต้องการเข้าสู่การเมืองทันที แต่ตอนนั้นผมยังไม่มีเงิน ที่จริงพูดแค่นั้นมันยังน้อยไปจริงๆแล้วผมไม่มีอะไรเลยต่างหาก แม่ของผมมีความคิดแน่วแน่ที่จะไม่ให้ผมเดินตามรอยพ่อเข้าสู่การเมือง แม้ว่าครอบครัวเราจะมีฐานะการเงิน ทางการเงินแต่ในหลายๆครั้ง ครอบครัวของเรากลับต้องใช้เงินของครอบครัวไปสนับสนุนงานการเมือง ซึ่งมันสร้างปัญหาระหว่าง พ่อ กับแม่ผม และแม่ก็เตือนผมว่าอย่า ทำผิดแบบเดียวกันอีก ผมจึงไม่มีทางเลือกนอกจากทำงานในสายธุรกิจ อย่างน้อยก็เพื่อเป็นจุดเริ่มต้น ต่อเข้าสู่หน้า 27 นะครับ ผมไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยตอนกลับมาเมืองไทย ในปี 2522 นะครับ ผมไม่มีแม้กระทั่งบ้านของตัวเอง ผมอาศัยอยู่กับครอบครัวภรรยา ในห้องเล็กๆไม่มีความเป็นส่วนตัว และไม่มีความภูมิใจเลย สำหรับคนที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะ และปรารถนาจะทำหน้าที่ การงานโดยวาดฝันจะเข้าสู่การเมือง เพื่อจะสร้างประโยชน์ให้สังคมการมีชีวิต เช่นนี้ อาจไม่ใช่ ตามแผนที่วางไว้เลยแม้แต่น้อย พ่อตาผมมีเรือนเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง จึงขออนุญาตให้ผมอยู่ที่นั่น แลกกับงานปรับปรุงบ้าน ผมอาศัยอยู่ที่นั่น6 ปี พร้อมกับเริ่มต้นธุรกิจ หลายๆเล็กๆหลายอย่าง แต่ส่วนมากมักจะล้มเหลว การที่ผมไม่มีเงินทำให้ผมต้องใช้ รถเพื่อค้ำประกันเช็ค ในหลายๆประเทศการเซ็นเช็คเด้ง ถือเป็นกฎหมายอาญา โชคร้ายนะครับที่ประเทศไทยเป็นหนึ่งในนั้น รถเบนซ์เก่าๆที่ผมใช้อยู่ น่าจะขายได้ในราคาไม่เกิน1 ล้านบาท ผมไม่มีทรัพย์สินอื่นๆนอกจากนั้นเลย ผมจึงต้องไปกู้ จ่ายดอกเบี้ยถึง5% ต่อเดือน นั่นหมายถึง60%ต่อปี เรื่องนี้อันตรงนี้โค้ดคำพูดเลยนะครับ เรื่องนี้ให้บทเรียนที่เข้าใจอย่างชัดแจ้งกับผมว่า ระบบทุนนิยมคืออะไร คนที่ไม่มีทุนวงเล็บ Capital ไม่สามารถจะร่ำรวยได้ <coughs> และผมเห็นตัวเอง กำลังตกอยู่ในวังวนที่จะแย่ลง เรื่อยๆ ผมไม่รู้เลยว่าจะเริ่มต้นธุรกิจอะไรในปี 2523 สิ่งเดียว ที่ผมคิดได้ก็คือ ขอยืม ผ้าไหมจากโรงงาน ผ้าไหมที่เป็น ที่ป้าของผมเป็นเจ้าของ ผมเช่าพื้นที่ในโรงแรม3 ดาวในกรุงเทพ เพื่อเป็นหน้าร้านในการทดลองขายผ้าไหม เวลาผ่านไปสัปดาห์แล้วสัปดาห์เล่าผมก็ยังขายผ้าไหมไม่ได้แม้แต่บาทเดียว ผ่านไป2 เดือน เห็นแล้วว่าไม่มีแนวโน้มอะไรที่ดีขึ้น ผมขอให้ภรรยาไปประจำอยู่ที่ร้านแทนผม โดยหวังว่าเธอจะขายได้บ้าง ส่วนผมต้องออกไปหาอะไรทำ อะไรก็ได้ที่คิดว่าจะทำกำไรได้มากกว่า ผมได้ตั้งบริษัทชื่อ ICSI ซึ่งทำธุรกิจให้หน่วยงาน ของรัฐเช่าคอมพิวเตอร์ จากนั้นผมก็ลงทุนในระบบความปลอดภัย กับบริษัทชื่อ SOS บน วิทยุและวิทยุบนรถเมล์ที่เรียกว่าบัสซาว แต่ทั้งคู่ก็ล้มเหลวอีกเหมือนเดิม ทุกอย่างดูสิ้นหวัง ผมรู้แล้วต้องทำอะไรที่แตกต่างจากเดิม ครอบครัวผมเป็นเจ้าของโรงภาพยนตร์หลายแห่งในจังหวัดทางภาคเหนือ ผมจึงมีเพื่อนเป็นผู้สร้างหนังหลายคน การเป็นเอเย่นต์สายส่งภาพยนตร์ วงเล็บ Film Distribution ซึ่งเป็นธุรกิจหนึ่ง ที่ครอบครัวผมมีความเข้าใจเป็นอย่างดี ผมจึงไปหาเพื่อนๆและขอให้เขาขายสิทธิ์สายส่งภาพยนตร์ทางเหนือให้กับผม ครั้งแรกผมจ่ายเงิน1 ล้านบาท สำหรับ การเป็นสายส่งภาพยนตร์ ไทยเรื่องแรกคือเรื่องบ้านทรายทอง ในปี 2524 ผมสามารถทำกำไร ได้1 ล้านบาท หมายความว่าผมทำกำไร 100% นั่นเป็นครั้งแรก ที่ทุกอย่างเริ่มกลับลำ ผมรู้สึกตื่นเต้น และรู้สึกเหมือนอยู่บนจุดสูงสุดของโลก ทุนนิยมที่ผมเพิ่งค้นพบเริ่มเป็นผล มาแล้วแต่น่าเสียดาย ที่โชคดีของผมมีเพียงครั้งเดียว ขออภัยครับ มาที่หน้า29นะครับแฟนรายการ ผมเริ่มซื้อหนังเพราะคิดว่าผมมาถูกทางและกะว่าจะทำ กำไรได้เรื่องนั้น1 ล้าน จินตนาการไปว่าผมจะรวยขนาดไหน ถ้าผมซื้อมา10เรื่องหรือ20เรื่อง มันคำนวณไม่ยากเลยว่าผมจะรวยขนาดไหน อย่างว่าชีวิตกับธุรกิจมันไม่ง่ายขนาดนั้น8 เดือน ต่อมาหลังจากผมทำกำไรครั้งแรก ปลายปี 2524 ผมก็พบว่าตัวเองกำลังประสบ ปัญหาทางการเงินอย่างหนักอีกครั้ง หนังที่ผมซื้อมาหลายเรื่องขาดทุนล้มเหลว ผมลงทุนมหาศาลไปกับผลตอบแทนที่น้อยนิด ผมไม่มีทางเลือกนอกจาก การกลับไปกู้เงินอีกครั้ง แต่คราวนี้ผมโชคไม่ดี หลังเช็คของผมเด้งผมก็ต้องขึ้นศาล เพื่อสู้คดีอาญา และเผชิญหน้ากับการติดคุกผมหลบเลี่ยงหมายจับ อยู่หลายสัปดาห์ ผมพยายามที่จะหาเงินไปใช้หนี้แต่ผมทำไม่สำเร็จการถ่วงเวลา ของผมล้มเหลว แต่ปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้น อาจเป็นเพราะว่าผู้พิพากษาคงเห็นใจผม ผมจึงไม่ถูกตัดสิน จำคุก เป็นโชคดีของผมที่ได้รับเมตตาจากศาล ทำให้ผมมีเวลาพอที่จะหาเงินมาใช้หนี้ ผมพบตัวเองอยู่ในปลายสุดของถนนที่ไม่มีทางเลือก ภรรยาถามผมว่า เราต้องใช้เงินเท่าไหร่จึงจะใช้หนี้หมด เธอไปหาเพื่อน และขอยืมเงินมาได้10 ล้านบาท นับเป็นเงินก้อนใหญ่มาก ที่มาพร้อมกับดอกเบี้ยที่จะต้องจ่าย ร้อยละ 3.25 ต่อเดือน เรานำเงิน ทั้งหมด ไปใช้หนี้และเปลี่ยนจากธุรกิจจำหน่ายภาพยนตร์ เป็นธุรกิจจำหน่าย ขายคอมพิวเตอร์ การลงทุน ครั้งล่าสุดนี้ก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่เพราะภาระหนี้เก่า ยังคงติดตัวผมอยู่ ความเปลี่ยนแปลง มาเกิดขึ้นจริงๆ เมื่อผมเริ่มเปลี่ยนธุรกิจ ไปทำด้านการสื่อสาร วงเล็บเทเลคอมส์ ในปี 2531 ผมตั้งทีม Pacific Telesis เพื่อดำเนินการและ ทำการตลาด ให้อุปกรณ์วิทยุติดตามตัวยี่ห้อ PacLink ถือว่าเป็นความสำเร็จปานกลาง จากนั้นผมก็ขายหุ้น แล้วตั้งบริษัท วิทยุติดตามตัวของผมชื่อ PhoneLink 1 ปีต่อมาผมตั้ง IBC คือบริษัทเคเบิลทีวี ซึ่งถือเป็นอีกครั้งที่ผมขาดทุน หลังจากนั้น บริษัทก็ถูกควบรวมกับบริษัท UTV จนเป็น UBC ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ ในปีเดียวกันผมได้ตั้งบริษัทชินวัตร Data Com บริษัทที่ให้บริการเครือข่ายข้อมูล Data Networking ซึ่งปัจจุบันมี AIS และ TOT เป็นเจ้าของที่รู้จักกันในนาม Advanced Data Network นั่นเป็นช่วง ที่สิ่งต่างๆเริ่มดีขึ้น ในเดือนตุลาคม 2533 AIS นำโทรศัพท์ เคลื่อนที่ระบบ 900 เมกะเฮิรตซ์ออกสู่ตลาดได้รับ สัมปทานจาก TOT เป็นเวลา 20 ปี และเดือนมีนาคมปีถัดมา AIS กลายเป็นบริษัทแรกที่ได้รับอนุญาต ให้บริการ คลื่นความถี่ GSM 900 ในตอนนั้นการเติบโตของธุรกิจโทรศัพท์มือถือในไทยเพิ่งเริ่มขึ้น 1 เดือนถัดมา Total Access Communication ได้รับสัมปทานคลื่นความถี่ GSM 1800 AIS เติบโตอย่างรวดเร็วและเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ ในเดือนพฤศจิกายน 2534 บริษัทได้สร้างเครือข่าย GSM ในปี 2537 และกลายเป็นผู้ให้บริการ โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย หน้า 32 นะครับในรายการ กลุ่มชินวัตรคอมพิวเตอร์และการสื่อสารหรือชินวัตร Computer and Communication Groups ก่อตั้งในปี 2530 และได้นำบริษัทชินวัตรคอมพิวเตอร์แอนด์คอมมิวนิเคชั่นจำกัด เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในปี 2533 ในวันนี้มันยากที่จะจินตนาการถึงโลกที่ปราศจาก โทรศัพท์มือถือแต่ตอนนั้นคนไม่เข้าใจในธุรกิจนี้ คนถือโทรศัพท์จะต้องเป็นคนรวย หรือไม่ก็บ้า น้อยคนที่จะกล้าลงทุนในธุรกิจนี้แต่ผม อยู่ในตอนเริ่มต้น และผมเห็นว่าอะไรที่กลายเป็นธุรกิจเทเลคอม ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย และยังเป็นบริษัทไทยบริษัทแรกที่ส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศ พูดตรงๆผมรวยมาก และมั่นใจว่าผมจะไม่ลงไปสู่จุดตกต่ำอีก ผมเรียนรู้จากบทเรียนที่ผ่านมา และบทเรียนนี้ได้สร้างรูป แบบความคิดทางการเมือง ของผมในอีกหลายปีต่อมา ย้ำอีกว่า แนวคิดที่ผมพูดถึงในหนังสือเล่มนี้เกิดจากประสบการณ์ของผม ไม่ใช่แค่ในฐานะนักธุรกิจ แต่ในฐานะคนคนหนึ่งที่เติบโตในชนบท และได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนเป็นนักธุรกิจผมเผชิญปัญหาหลายอย่างเพราะรายจ่ายของผม มากกว่ารายได้ผมมีงบประมาณที่ติดลบ negative balance sheet คนจน จนเพราะว่ารายจ่ายของพวกเขามากกว่ารายได้ เมื่อมันเกิดกับผม ผมต้องคิดแบบนักธุรกิจว่าจะอยู่รอด ได้อย่างไร คำตอบ ที่ค้นพบก็คือ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ เมื่อทำไม่ได้ก็ต้องหาช่องทางธุรกิจที่จะครอบคลุมค่าใช้จ่าย เพื่อให้บริษัทอยู่รอดอันนี้ตรงนี่คือปรัชญาที่ของพรรคเพื่อไทยนะ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสครับนี่คือ3หัวใจหลักของพรรคเพื่อไทย ที่เวลาไปหาเสียง <coughs> ให้กับพี่น้อง ต่างๆในประเทศไทยที่เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับนี่คือแกนหลักเลยนี่อยู่ตรงนี้นี่เองครับ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาส หน้า33เนาะ ผมจะบอกอะไรให้ฟัง ปัญหา ความท้าทาย และทางออกที่ผมเผชิญ เหมือนกับคนจนที่กำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ ผมค้นพบว่าหากปราศจาก ทุนแคปิตอล คุณไม่มีทางรวย หรือประสบความสำเร็จได้ ทุนนิยมหมายความว่า คุณต้องมีทุนจึงจะประสบความสำเร็จ แต่คนยากจนไม่สามารถเข้าถึงทุน อะไรคือโอกาสใหม่ๆที่จะหยิบยื่นให้พวกเขา คำตอบคือ การช่วยให้พวกเขาเข้าถึงการศึกษาและข้อมูล มิฉะนั้นพวกเขาจะ ไม่มีโอกาส แนวคิดพื้นฐาน การเปลี่ยนแปลงของธุรกิจนั้นทางธุรกิจนั้น ที่จริงสามารถนำมาใช้ได้กับทุกครอบครัว การลดรายจ่ายเพิ่มรายได้เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆให้เกิดขึ้น ผมได้ผ่านช่วงต่างๆด้วยตัวเองทั้งความบอบช้ำ ยากลำบาก พ่ายแพ้และชัยชนะ ตอนนี้ผมผ่านมันมาด้วยเงินมากพอที่จะทำ ในสิ่งที่ผมอยากทำนั่นคือ การนำพาประเทศไทย ไป ก้าวไปข้างหน้า จบบทที่2ของทักษิณ ชินวัตรคนไทยหายจนเสียดาย ถูกปล้นเสียก่อน สวัสดีครับ